ครับมังกรเจ้าพระยาครับ
ไม่ไหลไม่ไหลเพราะไอ้นี่มันโดนนี่บังๆหมดเข้าใจไหมล่ะ
ใช่
เออ กูกูกูกางเกงเปื้อนขี้เกียจเปลี่ยนกางเกงจะไปงาน พ่อมึงอยู่ข้างหลังนู่นเห็นไหมล่ะ
รู้ว่าป่าทางทำทำอ่ะตากระดาป่า
ไม่เห็นหรอก แล้วมึงเอาเนี่ยเดี๋ยวหาสกอตเทปมาติดด้วยไม่ให้นี่มันย้วยไม่
อ่า อ่า เดี๋ยวไปกราฟไป
ไม่ให้มันย้วยเข้าใจไหมเออ
ครับผม
เชื่อกูดิกูลูกศิษย์ใครมึงรู้ไหม
รู้ เออ
ฉลองไอ้เหี้ย
อ้าว ก็ได้ครับ
อืม เอาขาไหนก่อนป๋า
ขา
เอาขาไหนก่อน
ขาขวาขาซ้ายเลย
อ่าขาซ้ายก่อน
ทำทำเดียวสองขาเลยปึ๊บ
ปุ๊บปุ๊บ
ปึ๊บเออ ต้องตัดตัวเอง
เดี๋ยวตัดเองเดี๋ยวป๋าตัดเอง เอา acting มาเซมาชนนี่หน่อยไหมเสาเสาบ้าน เซน่ะปังแล้วก็โค่นลง แล้วก็ไอ้ไอ้ฟางวิ่งเข้า ไอ้ฟงเข้า ปลาปลาโดนยิง
มังกรเจ้าพระยาครับช่องเจ็ด
ไปดูน้องน้องอยู่ในรถ
ไปดูน้องดิน้อง
เมื่อกี้เมื่อกี้นี้เมื่อกี้ทำไมป่ารู้ป่ะผมบอกให้ เดี๋ยวมาทำนี้นะเสื้อนี่นะ ไอ้นุ้ยบอก ป่าไอ้นี่ไอ้นุ้ยก็บอกว่า ป๋าขาเป๋จะมายิงที่นี่ได้ยังไงที่แขนได้ไงกูบอกมึงปัญญาอ่อนหรือเปล่า
ตรงนี้เหรอตรงนี้เหรอ
ก็กูนั่งรถเข็นทุกวันเนี่ยที่ไทยอ่ะเพราะอันนี้วันนี้เหตุการณ์เพราะวันนี้มึงรู้ไหมเหี้ยแม่งบอก
เออ
ต้องให้แขนโดนเอฟเฟกต์ต้องให้แขนขาดมึงบอก ไอ้เหี้ย
มันแม่ไม้แม่ไม้กำลังฟิต
เออแม่ไม้แม่งเพี้ยนนี่ โดนโดนตีโดนตีเพชรแล้วหัวไถหน่อย ไปเปิด
ปล่อยแกไว้
เปิดไอ้คลิปไอ้